บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากพิธีมหามงคล งานทอฝ้ายสายบุญจุลกฐินผาเงา ครั้งที่ สิบสี่ ณ วัดพระธาตุผาเงา อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย พิธีมหามงคล งานทอฝ้ายสายบุญจุลกฐินผาเงา คืออีกหนึ่งพลังศรัทธาจากชาวบ้านที่จะมารวมตัวกัน ทอฝ้ายเป็นผ้าไตรผืนงาม ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ แต่ผ้าไตรผืนนี้ต้องทอให้เสร็จสมบูรณ์ภายในหนึ่งราตรีเท่านั้น
ประเพณีทอผ้านี่มีมาในอดีตในพุทธกาล เขาเคยทำสมัยก่อนๆเนี่ยการทำผ้าเย็บผ้าตรงนี้เนี่ยให้ทันใจเนี่ยเริ่มมาจากพระสงฆ์เมื่อก่อนพระเป็นช่างนะ ทั้งตัดทั้งเย็บทั้งย้อมอะไรต่างๆเนี่ยเสร็จเรียบร้อยก็ถวายเลยแล้วต่อมาก็มีศรัทธาก็ มาช่วยๆกันมาช่วยกันทอช่วยกันตัดเย็บอะไร
และด้วยจิตกุศลและตระหนักถึงการอนุรักษ์ประเพณีไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน จึงได้ขอร่วมอนุโมทนา และเป็นส่วนหนึ่งกับพิธีมหามงคลนี้ร่วมกับชาวบ้าน และประชาชนที่มาจากทุกสารทิศทั่วประเทศด้วย
ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของผมอีกเช่นเดียวกันนะครับ จริงๆแล้วได้มาเห็นถึงประเพณีวัฒนธรรมที่สืบทอดต่อกันมา ก็เป็นความประทับใจนะครับกฐินอย่างนี้เนี่ยถึงแม้กระทั่งว่าจะทำข้ามคืนเพียงแค่ช่วงราตรีเดียวนะครับ ก็เหมือนกับว่าเป็น ใช้ชื่อคำว่าเป็นกฐินลั่น ก็คือว่าสามารถที่จะได้ผ้าจีวรเนี่ยตรงตามวันนี้ ซึ่งพวกเราทุกคนก็ตั้งใจว่าจะถวายนะครับเป็นผ้ากฐินนะครับให้กับที่ทางวัดพระธาตุผาเงานะครับ อย่างที่ทุกท่านคงได้เห็นบรรยากาศในงานแล้วนะครับ
ไทยเบฟขอบันทึก พิธีมหามงคล งานทอฝ้ายสายบุญจุลกฐินผาเงา ครั้งที่ สิบสี่ ณ วัดพระธาตุผาเงา อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน